กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือน มื้อนี้แม่น้องเดือนกะเอาปูขึ้นมาสิมาส่งให้พ่อเฒ่าเนาะ มากะเงียบกริบพี่น้อง บรรยากาศเงียบเหงาแฮงพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านหลังสีเขียว เห็นแต่พ่อเฒ่าสิน พ่อเฒ่าเขยหล้าผูกงัวผูกหม้ออยู่ทุ่งคนเดียวเนาะ ขี่รถผ่านมาเห็นแม่เฒ่าติงอยู่ฮ้านแม่น้องอาเต้พี่น้อง ซอมแล้วซอมอีกยังบ่มา ป๊าด เงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ย น้องเดือนมานั่งอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วยังบ่เห็นไผมา แล้วกะสิพ่อเฒ่าเขยหล้าคือสิบ่ขึ้นมาง่ายดอกพี่น้อง เอ้า แล้วเฮาก็สิไปหาแม่เฒ่าติงพี่น้อง แล้วเฮาสิไปแวะฮ้านแม่น้องอาเต้เลย ไปเบิ่งของใช้เนาะพี่น้อง
ติงเอ้ย ลูกซี้นน่ะเด้อ
นำแม่เฒ่ามาฮอดฮ้านอันแม่ใหญ่เขียวพี่น้อง แม่เขียวโฆษณาขายลูกซี้น ลูกซี้น ลูกซี้นอยู่
แม่ใหญ่เขียวโฆษณาขายลูกซี้นอยู่ค่ะ
โอ้ย หน้าแตกเด้ หน้าแตกเด้
อย่ามาเบิ่งหมู่ว่าซั่น
ไปขุดปูกับพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปูกับโคตรอึดแม่เฒ่าเอ้ย ดินแข็งไงกุ้ม
สาวเนาะ แม่น้องเคนว่าอยาก
กินกะปูคือกะแป้งอะนะ
กะปู
ป่นกะปูว่าซั่น
เพิ่นว่าอยากกินป่นกะปู
ปูสิไปเหนือ
ทางพูดให้
กะปูอันสิไปต่างเมือง ได้บ่ โอ้
ท่านนั้น
ขุดจนมือแตก
ขุดลงไปละฮูมันก็สู้ซื่อๆ ได้
อันนี้บ่เห็น บ่เห็นลาวโพสต์ลง คันแม่นเห็นน่ะไปซื้อเอา มาขายโลละ 20 บาทในบ้าน
ดินแข็งแข็ง
อันนี้มันแบบเขาซื้อไปเบิดแล้วเด้ ห้องบ่เห็นลาวโพสต์ลง
โอ้
มัวแต่ไอเด้ บ่สนใจโทรศัพท์
<laughs> กินหยังเลยไอน่ะ
บ่ได้กินหยัง
อันเขาว่าเอาอันขุดฮากงวงช้างน่ะไปแส่กิน
เด้ ได้ฮากยาดีนำน้องมินนี่เมื่อเลย น้อง
โอ้ มินนี่เศร้า ได้ฮากยาดีเลย ป้า สิพากันไปทางใดอีกนี่
สิไปซื้อหมากม่วง
บ่ สิไปทางใด
ซื้อหมากม่วง
กินหมากม่วง
ไป ไป ไป
โอ้ บ่ไหวแหละ เงินเบิด โอ้ย มื้อเช้านี่ข้อยไปบ้านโพน ก็เลยจุก <laughs> สิมีหยังไปอันแกะบะ ไปแกะบะไป
แกะมาซื้อ
เอากระซื้อมันก็มีแนวใส่จ่ายเนาะ
แต่มันโพ่นก็บ่บอก
เอา
มีแต่น้ำตาลก่อนนะ
<laughs> เสียมาตอนคนไอ
ยาดีไอ เธอยังไม่รู้
<laughs> แม่นบ่ บ่แม่นยาสั่งบ่ <laughs> เป็นคนไอกินแล้วเป็นยาสั่ง ไปซะเฮาก็สิกลับแล้วบัดนี้ กลับก่อนพี่น้องจ้า สบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงพี่น้อง หลังจากมาแต่บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ยไปกะแม่เฒ่าเพิ่นกะ
สบายดีพี่น้อง
ยากเนาะพาไปธุระ มาต่อพี่น้องแม่น้องเดือนเฮ็ดกับข้าวมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
มาดีพี่น้อง
เฮ็ดกับข้าวแล้วได้กินข้าวแลงพี่น้อง เมนูของเฮากะ
นี่เดี๋ยวผมเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ยเพื่อนกันเลย
กินหลอดแหนหลอดลูก
ย่าง
จะไปกินหลอดลูก
ย่างหยัง ย่างเท้าไก่ <laughs> มีแกงขี้เหล็กพี่น้องแม่ใหญ่เพิ่นแบ่งมาให้เนาะ
อยาก โมแมน โมแมนที่เขาเอิ้นหยังก็น้อง
บ่แม่นน้องนะคะ
อืม
อันนี้ก็ซุปมะเขือฝีมือแม่น้องเดือนพี่น้องแล้วก็แกงเป็ดพี่น้อง
กินหลอดลูกอ่ะแหนหลอด
บ่นะเอาอันนี้
เฮ้ยฮักติฮักนิ้วออกให้ลูกหน่อยเฮ้ย
ทักเหนียวออกกินเบิดเยอะ
<laughs> อยากกินแต่อันน้ำมันบ่ลูก กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ยเมนูแซ
กินอะไรนำกันแซ่บๆพี่น้อง่
บๆ
ดูใกล้ก็ดูใกล้
ปากยัง มันบ่ายนอน
บวงคือร้ายแต่อัน
นอนสูง
อันนี้มือนาง
เล็บมือนางบ่
เล็บมือนาง
กับสบายดีพี่น้อง อีหยังอันแกงเป็ดหรือแกง
บ่ฮู้
เป็ดจ้า แซ่บไปได้แกงเป็ดนี่ค่ะ
กิน อบก็แซ่บ
แซ่บไหม
อืม เหมือนคิ้วคืออบแบบนะอบเลย เดี๋ยวมันก็เลี้ยงอยู่คืน แม่บุราตุกมัน อบเกลือ เข้าไปอย่างนั้น หนังเข้มเลย
เราเย็บมันจะกินมื้ออื่น
อืม
ตอนบ่าย
ท่านรู้จักกับปูเนาะ
เออมะพร้าว เมื่อดองเขาไปขุดหาก็ได้ได้กูหันอยู่แล้วแม่ไปขุด
บ่ทันเนาะ เดี๋ยวมันจะน้ำดอง เมื่อนี้ก็อัน ก็จะเอาไปตึกปลาน้องแม่ทามิน
เราใช่ยิบนะ
เขาจะเอาขึ้นได้ผลแล้ว
อืม แล้วพอเบอร์ตาบ่
แม่น
เนื้อย่างอย่าไปอย่าไป ไปเจาะบอกเพิ่นจักเทื่อนึงว่ะ บ่พอสิได้ไปจักเทื่อ
แล้วก็ <coughs> ไข่ได้ไหม
อืม
วิตามินนะคะ
ใครแน่บ่
อืม ไปดูผู้ใด กินก็แซ่บอยู่ กินแล้วก็อัน แล้วก็ตั้งสมาธิเอาเจ้าของหั่นแหละ บ่ได้เฮ็ดหยังได้แม่ ก็อ้วนนั่นแหละเพิ่นก็
อืมความเจ็บความเป็น
อาใหญ่อยู่ <laughs> โอ้ไปถึง นั่น ใหญ่ใหญ่บ่เลินอยู่
อืม
<laughs> บ่ยอมไม่เฒ่า หัวเลยเพิ่นก็
อืม
ลงมาผัดเมื่อยเนาะ โลก พาเบิ่งแต่คลิปเราเฮ็บ เราเฮ็บขึ้นไปแล้วถ่าย ไปบ้านโนนสูงก็บ่คือตะกี้พี่น้องเอ้ย
บ่มีคน
อืม
แต่ตอนหญ้าย่างน้ำม่วนบ่
แม่น
เมิดเมิด
ลูกพี่น้องเฮ็ดจั่งใดแม่น้องเดือนเปิดคลิปให้เบิ่ง
เมิด
มาแม่กินเด้อ
เงียบ
เอาไว้
เปิดคลิปไปก็เห็นแต่แค่ บ่แม่เฒ่าเคยนั่ง
นี่นะนี่ เบิดบ้านนี่
เปิดไปก็ขึ้นฮอดได้แม่
เอาไข่แน่
ไปนั่นลูกหลานไปนั่นย่านแต่ลูกหลานบ่ได้กิน
โอ้ยขึ้นหอดแล้ว คนใจดี
อิหยังก็กินนะสู้อิหยังก็กินนะสู้
คนใจดีแต่ได้มาอย่าง กี่อีกอ่ะเอาไปตั้งน้ำสาวก็ไปได้ก็ไปแหว่เพิ่น ว่าลูกมาลานแบบนั้นแบบนี้ ลอยมาแหว่กินน้ำเด้ออย่างซั่นจังซี่
ท่านผู้บ่จักว่าเราหาย <laughs> ว่าก็ว่าบ่ยิบ
แล้วต่อไปอัน
มีกระปุนกระปาดค้นออกมาให้กิน
บอกอันเพิ่นตอนนั้น แต่งดองโตนเด้
อืม
ไปนั่งเว้ากับเพิ่นเฮิงเฮิง นั่งเว้ากัน ถามแบบนั้นถามแบบนี้
นั่งดีๆดิลูก เดี๋ยวได้นั่งดีๆลูก
ไปแล้วมีนั่นมีนี่ย่านแต่บ่ได้กิน อันนั้นก็เอามากินนะสู้อันนี้ก็มากินนะสู้ มาที่รอ
เนี่ย
นั่งนี่แหละ
อืม มันเข้มพยายามขึ้นปากปากง่วง ไม่ไหวลูก
ต้องกิน
ไม่ไหวครับ
ยำดินตึง
อืม
แซ่บอยู่น้องเดือน เผื่อผู้ เงียบข่าวมันก็ลูก
เดินต้นเป็นถูกได้ ปาก เดี๋ยวปากมาใส่มาจัก
นี่ข่าวเนาะ
โอ้
อืม
เอาลูก
ที่ไอ้เฉยมันนั่น มันคันคอ มัน
น้องด่าก็นอนรับพี่น้อง
แม่เห็นเขาลูก
ลาเลยพี่น้อง คลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
เห็นเขาลูกแม่
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุงลูกล่ะ
สบายดีป่ะลูกขายรับส่งหนูเดือนในเรื่องของคุณหลงยะ
จ้า